ริงครับผม
เรื่องนี้รอคอยกันแบบเขาเรียกว่าหลังตึงคอตึงกันเลยทีเดียวกับดิจิทัลวอลเล็ต
อืม ครับ ใช่แล้วใช่แล้วครับ วันนี้มีมาฝากด้วยนะครับ กับกระทรวง ดี อี เนี่ยเขาเปิด Walk in แล้วครับอำนวยความสะดวกด้านการสอบถามข้อมูล และก็ให้บริการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จุดทั่วประเทศครับ เรื่องนี้นะครับเราจะมานับถอยหลังไปพร้อมๆกันกับการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับที่จะเริ่มพร้อมกันทั่วประเทศ ในเวลา แปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับทางรัฐนั่นเอง โดยกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐได้ครับโดยตรงเลยจากแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับระบบปฏิบัติการอ่ะใครใช้ Apple ครับก็จะเป็น App Store นั่นเองสำหรับระบบปฏิบัติการ
ครับ
iOS นะครับ แล้วก็ใครที่ใช้ Android Google Play นะฮะสามารถดาวน์โหลดมาได้เลยกับ Android โดยขณะนี้ครับพบว่ามีผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยมากกว่า สิบ ล้านคนแล้วนะครับ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมวันนี้ยังสามารถทำได้นะ
ครับ
คืนนี้เลยนะครับ สามารถสแกนใบหน้าเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยกันได้เลยครับ
แต่ยังมีข้อห่วงใยครับรัฐบาลห่วงใยข้อจำกัดของประชาชนที่อาจจะไม่คล่องตัวในกรณีดาวน์โหลดลงทะเบียนจึงเปิดช่องทางการอำนวยการสำหรับ Walk in นะครับคือที่แรกที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนครับจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ศูนย์กระจายกันไปทั่วประเทศที่สองที่ทำการไปรษณีย์ครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตที่เอกชนและร้านค้าที่ให้บริการร่วม สาม ธนาคารออมสินนะครับซึ่งกระจายกันไป หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ สี่ สุดท้ายคุ้นเคยกันนะฮะธกสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศรวมทั้ง สี่ จุดเนี่ย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แห่งทั่วประเทศแต่
ครับ